แต่ว่า เราก็ต้องเลือกคณะสำรองไว้ด้วยเผื่อว่าคณะที่เรามุ่งหวังแล้วเนี่ยเราไม่ได้เราก็ต้องเผื่อใจไว้สำรองด้วย
อืม
อันนี้ให้ความคิดเห็นใหม่แล้วก็คือเผื่อใจไว้มี2 อันดับเป็นอย่างน้อย
ค่ะ อืม เพิ่มขึ้นมา
น้องเพิ่มครับในฐานะคนที่ไม่ได้เรียนพิเศษเลยสู้ได้ไหม
ได้แน่นอนครับเพราะว่า ในส่วนของตัวผมเองนะครับผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ผมมีมากคือศรัทธาใน ความเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ศรัทธาในคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมก็เคย เดินทางมาที่ธรรมศาสตร์กับอาจารย์นะครับมา งานวัน โอเพ่นเฮาส์ก็ดีหรือว่าแข่งขันมรพีก็ดีนะครับก็ได้มีโอกาสมา เจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ ตรงกับอุดมคติของผมครับ ก็เลยหลังจากที่ได้เดินทางมาผมก็รู้ว่าผมอยากเรียนที่นี่แหละนะครับ
ครับ
และหลังจากวันนั้นผมก็หอบศรัทธากลับบ้านครับแล้วก็ไปนั่งอ่านหนังสือนะครับ
อืม
ด้วยศรัทธาและความฝันใฝ่ใน
นี่คือ
ใช่ค่ะ
ชีวิต
ใช่ครับ
เริ่มต้นตรงนี้ก่อน
ว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องชาวธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
ก็มุ่งมั่นอ่านหนังสือด้วยตัวเองก็เข้ามหาวิทยาลัยได้
ใช่ ครับ
อืมทั้งสามท่านหรือว่าทั้งสี่ท่านนะคะก็เหมือนว่าผ่านการเรียนกวดวิชามาบ้างแล้วด้วยนะคะส่วนน้องเพิ่มมีวิธีการทำยังไงคะให้แบบว่าเราติวด้วยตัวเองได้เราสามารถสอบได้เราสามารถผ่านได้ตรงเนี้ย มีวิธีการยังไงบ้าง
เคล็ดลับคืออะไร
อืม
ครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ ก็ต้องอาศัยศรัทธาครับอย่างแรกก็คือแล้วก็มีคนที่สนับสนุนผมอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งก็คือรุ่นพี่นะครับซึ่ง
ค่ะ
เขาก็เป็นรุ่นพี่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเขาก็เป็นคนที่ขยันมากครับขยันอ่านหนังสือ <coughs> ถึงขนาดที่ว่าอ่านทั้งวันทั้งคืนได้นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้เรียนพิเศษเหมือนกันแต่เขาก็สามารถที่จะสอบเข้ามาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เขาก็เป็นคนดีนะครับเป็นบุคคลตัวอย่างของเราครับเราก็เอาอย่างเขาแล้วเขาก็ให้กำลังใจนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์ที่โรงเรียนราชเจริญท่านหนึ่งคืออาจารย์สุริมาศอุปริวงศ์นะครับท่านก็เป็นอาจารย์ที่สอนสังคมมาตั้งแต่ชั้นม.3 นะครับแต่ท่านก็รู้จักตัวตนของผมว่า ผมน่าจะเป็นนักกฎหมายแต่ผมเองเป็นผู้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับ
ครับ
และท่านก็ติดตามผมมาม.3 ม.4 ม.5 ม.6 แล้วท่านก็ มาบอกผมอีกทีหนึ่งว่าม.6 อยากสอบอะไรหรือยัง ไม่ใช่ม.5 นะครับม.5 เทอมที่2ท่านก็ได้ให้คำแนะนำว่าผมน่าจะลองไปสอบดูนะ ครับเพราะว่าผมก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ท่านก็สนับสนุนมาตลอดแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
แต่ว่าน้องเพิ่มคุณผู้ชมครับน้องเพิ่มสามารถเป็นตัวอย่างในแง่ที่ว่ามีคุณครูที่ดีนะครับแล้วตัวเองก็มีความมุ่งมั่นมีความมานะมีความพยายามแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับนี่คือตัวอย่างที่ดีแล้วพวกเราล่ะครับถ้ามองปัจจุบันนี้กระแสสำคัญก็คือว่าเด็กๆวัยรุ่นโดยเฉพาะน้องม.ปลายเนี่ย
อืม
หันไปเรียนพิเศษ และชอบไปโรงเรียนดังๆเลยเรามองเรื่องนี้ยังไงน้องอิงมองยังไงฮะ
คือหนูคิดว่าการเรียนพิเศษก็ดีนะคะถ้าได้ขึ้นชื่อว่าชื่อดังแปลว่าก็ต้องเป็นที่ยอมรับของนักเรียนหลายๆคนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็แปลว่าเขาต้องสอนดีจริงๆแต่ว่าจากการสอบโอเน็ตมาเนี่ยหนูรู้สึกว่า ข้อสอบนี่หลีกสถาบันมาก คือแบบ ถ้าคือมันจะแยกเลยอะค่ะว่าเด็กถ้าเก่งก็คือเก่งเลยแย่ก็คือแย่เลย
อืม
เขาจะวัดไม่มีระดับกลางๆนะคะ ก็
คือทำไม่ได้คือทำไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
โอ๊ต
ก็ทำไมต้องไปกวดวิชาชื่อดังใช่ไหมครับ ก็เรื่องพวกนี้น่าจะเป็นผลทางจิตวิทยาของเด็กมากกว่า เพราะว่าการสอบแข่งขัน entrance เนี่ย ในความคิดของเด็กม.ปลายเกือบทุกคนแน่นอนว่านี่คือเหมือนที่สุดในชีวิตของเด็กม.ปลายแล้วว่ายังไงก็ต้อง entrance ให้ติด เพราะฉะนั้นการไปกวดวิชาเนี่ยก็เหมือนเป็นอาวุธอย่างหนึ่งของเรา ที่เราแบบมีทางเลือกที่จะใช้อาวุธนี้ ถึงแม้ว่าบางคนลงเรียนแต่ไม่เคยไปเรียนเลยหรือว่าไปบ้างขาดบ้างมาบ้างไม่มาบ้าง
อืม
แต่ขอให้มีไว้ก่อนเถอะเพื่อเป็นกำลังใจ ก็เหมือนกับการพกพระเข้าไปในห้องสอบอะครับ ก็คือพระก็คงไม่กระซิบบอกคำตอบเรา หรือว่าคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยเป็นสำคัญ เพราะว่าเวลาไปเรียนพิเศษเงี้ย สมมติว่าเขาจะบอกเทคนิคเคล็ดลับมา108ประการ แต่ถ้าเกิดไม่เคยกลับไปทบทวนเลย
แบบ
เทคนิคทั้งหลายแหละไม่มีทางจำได้นะครับ
ก็วางไว้ที่โต๊ะเรียนพิเศษนั่นแหละไม่ได้เอากลับบ้านไปด้วย
ถูกต้องครับหรือว่าเรียน A Concept หรือเรียนอะไรก็ตามแต่ไม่เคยกลับมาท่องศัพท์เลย ความสำเร็จมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้น คือทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นสำคัญ ครับ แต่ว่ามีกวดวิชาไว้ก็ดีครับ มันเป็นผลทางจิตวิทยาแล้วก็เป็นโอกาสของเราด้วย เป็นทางเลือกด้วย
ครับ
แล้วก็โจทย์ต่างๆ มันก็จะมีมากขึ้นกว่าที่โรงเรียนด้วย
คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงฮะที่น้องโอ๊ตบอกว่าเป็นผลทางจิตวิทยาไม่ต่างจากมีพระเข้าห้องสอบ
อืมค่ะ
ก็ผมคิดว่าถูกต้องเลยครับก็จริงๆทั้งสองส่วนนะครับคือนักเรียนที่มาเรียนแล้วได้ผลก็มี นักเรียนที่มาเรียนเพราะว่าเรื่องจิตวิทยาเรื่องความสบายใจหรือเรื่องกระแสสังคมกระแสเพื่อนเนี่ยก็มีแต่ตรงนี้เนี่ยผมกลับมาจุดยืนที่เดิมบอกว่า
อืม
อยากให้น้องได้ค้นหาตัวเองเนี่ยผมว่ามีความแตกต่างทั้งน้องคือผมว่ากลุ่มนี้ค้นหาตัวเองเจอบอกว่าถ้าจำเป็นก็เรียนถ้าไม่จำเป็นสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองได้ก็ไม่จำเป็นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเนี่ยอย่างที่น้องเพิ่มบอกว่าต้องค้นหาตัวเองสร้างแรงบันดาลใจค้นหาตัวเองให้เจอแล้วก็มุ่งไปสู่จุดหมายนะครับ
ครับ
ครับ
อืมเห็นว่าหมอบอกว่ามีเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่เลยที่เป็นตามเพื่อนกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เมื่อในช่วงแรกคุณหมอเคยพูดว่าการเรียนพิเศษจากสถาบันกวดวิชาเนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสให้สำหรับคนที่มีทุนทรัพย์พอสมควร
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ถูกไหมครับใครที่พอจะมีตังค์ก็สามารถมาเรียนได้ในขณะเดียวกันสิ่งที่น้องแชมป์ทำก็เป็นการเปิดโอกาสเป็นการติวฟรีไม่เสียตังค์ให้กับเด็กๆทุกคนโดยเฉพาะคนที่ยากจนคุณหมอมองเรื่องติวฟรียังไงฮะ
ก็ตรงนี้ผมสนับสนุนเรื่องการศึกษาทางเลือกนะครับคือผมจริงๆผมอยากให้มันมี หลากหลายแล้วก็มีเพิ่มจำนวนขึ้นมากๆซึ่งตรงนี้ในตัวผมเองเนี่ย เป้าหมายคือบอกว่าทำยังไงเด็กไทยจะเก่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าก็ชื่นชมน้องแชมป์ที่ออกมาทำโครงการนี้ซึ่งถ้ามีโครงการอื่นของรัฐบาลของเอกชนของน้องๆนิสิตนักศึกษาตรงนี้ผมคิดว่าเป็นยินดีมากๆมันจะเพิ่มกระจายโอกาสทางการศึกษานะครับครับ
ค่ะ
ครับ
อืมสำหรับโครงการติวฟรีอย่างเงี้ยค่ะน้องแชมป์คือใครมาติวก็ได้ไหมหรือว่าต้องเป็นคนในมหาวิทยาลัยเท่านั้นเฉพาะ
หมายถึงผู้เรียน
ผู้ติวค่ะผู้ติว
ผู้สอน
อ๋อผู้สอนจะเป็นรุ่นพี่ครับรุ่นพี่เท่านั้นเขาคือจะไม่ใช้เป็นแบบอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วจะเป็นอาจารย์ในมหาลัยอะไรพวกนี้จะใช้เป็นรุ่นพี่มาสอนเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาเคยผ่านสนามสอบเนี่ย
ผู้สอน
ครับ
เนื้อหาที่เขาให้ไปน้องได้สองเลยคือน้องได้ประสบการณ์พี่เขาก็แบบไม่ได้แบบว่าเข้ามาในห้องแล้วแบบตามเนื้อหา
อืม
เขาก็มีแบบว่าสอนแทรกว่าเนื้อหาประมาณเนี้ยน้องจะมองภาพรวมยังไงออกว่าเพื่อแบบน้องไม่ให้เกิดแบบว่า มันคือสมการหนึ่งที่เราไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรอ่ะ
ครับ
อืม
คือรุ่นพี่จะเป็นเหมือนกับว่ารุ่นพี่เนี่ยไม่ใช่อาจารย์
สร้างความกระจ่าง
ใช่สร้างความกระจ่างแล้วก็เป็นด้วยวัยที่ใกล้เคียงกับตัวเด็กเองอ่ะก็จะมีความสนิทสนมแล้วก็เด็ก
สื่อสารกันง่าย
ใช่
อืม
แล้วก็เด็กจะแบบกล้าถามกล้าอะไรเด็กจะสนุกอะครับ
ต้องถามน้องอิง
ค่ะเออต้องถามน้องอิงมาก
น้องอิงประทับใจอะไรบ้างครับกับ่โครงการติวฟรีที่พระนครเหนือ
ใช
ก็พี่ๆ take care กันเป็นอย่างดีมากค่ะไม่ว่า
ใส่ใจเลยว่างั้นเถอะ
ใส่ใจอย่างดีมากแล้วก็ไม่ใช่จะเครียดเรื่องเรียนอะไรมากนะคะก็แบบเขาก็จะมี entertain ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้เนื้อหาความรู้เยอะก็ทำให้อิงค้นพบว่าอิงอะอยากจะเรียนวิศวะจริงๆอะค่ะ
อืม อืมมันแตกต่างกันไหมคะพอวันที่คนติวของเราเนี่ยเป็นคนที่อายุใกล้ๆเราแตกต่างจากที่เราเรียนจากในห้องเรียนไหมเพราะว่าครูคืออายุมากๆใช่ไหมคะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
แตกต่างไหมคะ ก็ยอมรับว่าแตกต่างถ้า อาจารย์ที่สอนก็ถ้ามีอายุหน่อยเขาก็จะแบบจริงจังหน่อยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะแล้วเราจะเกรงใจกว่าใช่ไหมอืม
เราจะเกรงตลอดเกรงใจใช่แต่ว่าเป็นพี่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะแบบพูดตรงๆเลยว่าพี่คะหนูไม่เข้าใจตรงนี้นะหนูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กล้ายกมือขึ้นกล้าถามถ้าเป็นที่โรงเรียนงงก็ทำหน้าเข้าใจ
นั่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะโดนอาจารย์ด่ากลับไปด้วยซ้ำว่าไม่ฟังเหรอที่พูดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ต้องถามน้องเพิ่มบ้างครับเวลาเห็นเขามีโครงการติวฟรีแบบนี้เราเป็นตัวแทนจากเยาวชนจากอำนาจเจริญเนี่ยเรามองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าสนับสนุนน่าส่งเสริมที่สุดเลยครับเพราะว่า เรื่องของการติวฟรีคนที่มาติวเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองมากนะครับแล้วก็สามารถสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเองได้แล้วแล้วก็แบ่งปันคนอื่นนะครับ ครับก็ขอฝากกับคนที่เก่งๆนะครับก็ช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ
อืม
ครับคราวนี้เรากลับมาตรงนี้ครับเรามาช่วยกันคิดซิว่าเอ๊ะปัจจุบันนี้การเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยมันมีคุณภาพมันเพียงพอไหม มันเป็นเหตุผลไหมทำให้เด็กต้องไปเรียนพิเศษ เริ่มจากพี่โอ๊ตแล้วกัน
ก็ถ้าถามผมนะครับจากประสบการณ์ตรงก็คือเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับก็คิดว่าปัญหาเรื่องการเรียนในห้องเนี่ยไม่น่าจะมีแต่ว่าถ้าเกิดมองไปทางมุมมองของโรงเรียนต่างจังหวัดก็คือครูเนี่ยขาดแคลนมากก็คือผมเคยได้ยินนะว่ามีการเอาครูพละไปสอนชีววิทยา
ฮะ
อืม
นำครูพละไปสอนชีววิทยา
ครูพละอาจจะจบวิทยาศาสตร์มาก็ได้
ไม่แน่ใจครับแต่ผมคิดว่าพละศึกษากับชีววิทยาเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะนะครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหมครับ ครับ
ก็คือถ้าเกิดเป็นในต่างจังหวัดเนี่ยเด็กๆอาจจะรู้สึกจริงๆว่าตัวเอง ไม่เท่าเทียมกับคนในกรุงเทพ
อืม
มีความเป็นไปได้สูงมาก
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งละ
อืม
แล้วน้องคนอื่นล่ะครับ น้องอิง
อืม
การเรียนการสอนในห้องเรียนสู้ได้ไหมพอไหม
อืม
เป็นเหตุไหมที่ทำให้ต้องไปกวดวิชา
ก็หนูว่าเป็นนะคะก็ด้วยความที่หนูเรียนอยู่ในระดับม.6 หนูเห็นว่า คือมาตรฐานการสอนหนูว่ายังไม่ค่อยดีพอในความคิดหนูนะคะ
ครับ
เลยต้องมีเพิ่มเติมบ้างนักเรียนอยากได้ความรู้แปลกใหม่อยากได้ความรู้เพิ่มอยากได้เทคนิคอยากได้อะไรหลายๆอย่างเพื่อจะได้เข้ามาหาลัยเข้าคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันใช่ไหมคะจากการที่โรงเรียนสอนเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในความคิดของหนูค่ะ
ศิษย์เก่าจากโรงเรียนที่อำนาจเจริญ
ครับ
เรามองว่าคุณภาพการเรียนการสอนที่คุณครูพยายามจะสอนเรา
ครับ
เมื่อเทียบกับการไปกวดวิชาของเพื่อนคนอื่นแล้วเนี่ยมันสู้กันได้ไหมครับ
ครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าที่จริงแล้วความสามารถของคุณครูในโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าความสามารถของผู้ที่ติวใน สถาบันกวดวิชาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ได้มุ่งที่จะให้นักศึกษาเรียนอย่างเดียวนะครับก็ต้องทำกิจกรรมไปด้วยนะครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นม.ปลายผมก็ผมไม่ใช่นักกิจกรรมผมเป็นค่อนข้างจะ